ก็สวัสดีนะครับยังอยู่ที่หมายเดิมนะครับ เมื่อสักครู่นี้ได้กบไปแล้วตัวนะครับ ดูไปดูมามันมีอีกนะครับ เห็นมันลอยๆอยู่ครับ เดี๋ยวลองใช้เป็นเหยื่อตัวเดิมนะครับลองตีดู กัดแล้วครับ เดี๋ยวให้มันขย้ำเหยื่อนะครับ เดี๋ยวลองวัดดูครับ อยู่ครับผม อยู่อีกแล้วครับ โอ้โห ตัวที่สองครับตัวนี้ ตัวนี้ตัวใหญ่กว่าเดิมครับ โอ้โห เป็นไปได้ครับ แต่มันก็เป็นไปแล้ว เดี๋ยวมาดูนะครับ ก่อนหน้านี้ได้ไปแล้วตัวครับ มองไปมองมามันมีตัวขยับอีกครับ กบนะครับ มาดูนะครับตัวนี้ตัวใหญ่กว่าตัวแรกนะครับ ดูครับนี่ ผิดคิวครั้งที่สองครับ จะมาตีปลาช่อนนะครับ แต่มาเจอหมายที่กบมันอยู่พอดีครับ ไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับ นี่นะครับกบ กบยางศรพิษตัวเดิมครับสีเขียว นี่นะครับเดี๋ยวให้ดูตัวแรกครับยังอยู่ในกระชังอยู่เลยครับ นี่ครับผม สองตัวคู่เลยครับ ขอบคุณมากครับ